สวดมนต์ประจำวัน บูชาพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม สันทิติโกอะกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวิญโยหิติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจตาลิปุริสยุคานิอัฏฐปุริสอุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาอุเนยโย ปาอุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกลนิโย อนุตตรังบุญญาเขตังโลกัสสติ บทสวดพาหุงมหากา พุทธชยมงคลคาถา พาหุงสหัสสมาภินิมนิตสาวุธันตัง ครีเมฆาลังอุทิตโคลสเสนามาลัง ทานาทิธรรมวิชินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ มาลาติเลกามภิยุชิตสัพพรติงโคลัมปนาลวกมะขมทัตทยะขังขันติสุทันตะวิชินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นาลาคิลิงคชวลังอติมัตถภูตัง ทาวาคิจากมัสนิวะสุทาลุนันตัง เมตัมภูเสกวิชินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ อุคิตะขัดขะมติหัตถสุทาลุนันตัง ทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตัง อิทธิพิสังขตมโนชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ กัตวานะกัตถะมุทลังอิวะคัพพินิยาจินจายะทุกขวจนังชนะกายมัชเชสันเตนะโสมาวิชินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายมติสัจจกวาทะเกตุง วาทาพิโรปิตมนังอติอันทภูตัง ปัญญาปทีปชลิโตชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นันโทปนันทาพุชคังวิพุทังมหิทธิง ปุตเตนะเถระพุชเคนะธมาปยันโต อิทูปเทสาวิชินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ทุกขาหาทิฏฐิพุชเคนะสุทัฏฐะหัตถังพรัมมังวิสุทธิชุติมิทิภกาทิพานัง ญาณาคเทนะวิชินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคละอัฏฐคาถายโยวาจโนทินะทิเนสารเตมะตัมทีอิตวานาเนกาวิวิธานิจุปัทวานิโมขังสุขังอธิคะเมยะนะโรสปัญโย มหากาลุนิโกนาโถหิตายะสัพพปานินางปูเลตวาปาลมีสัพพปะโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวาเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปาลาชิตาปัลลังเกสีเสปทาวิโปคะเลอาภิเสเกสัพพะพุทธานังอาคาปโตปโมทติ สุนาคตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุทิตังสุขโนสุมุหุตโตจะสุยิทังพรัมมจาริสุปทาขีนังกายกัมมังวาจากัมมังปทาขีนังปทาขีนังมโนกัมมังปณิคีเตปทาขีนาปทาขีนานิกตวานะละพันตเถปทาขีเน ภาวันตุสาพมังคารังราคันตุสาพเทวตา สาภาพุทธานุภาเวนัสทธาโสธีภาวันตุเต ภาวันตุสาพมังคารังราคันตุสาพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสธีภาวันตุเต ภาวันตุสาพมังคารังราคันตุสาพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสธีภาวันตุเต แผ่เมตตาให้ตนเอง อหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข อหังนิทุโขโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์ อหังอเวโรโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวร อหังอภยาปัชโชโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง สุขีอัตตานังปริหารามิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขกายสุขใจ รักษากายวาจาใจให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเทอญ แผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ สัตว์ทั้งสัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อาเวลาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อภยาปัชชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความพยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด บทกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศล อิทังเมมาตินัง อิทังเมมาตาปิตุนังโหนตุสุขิตาโหนตุมาตาปิตโล ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้า ขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมยาตินังโหนตุสุขิตาโหนตุยาตโย ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมคุรุปัชฌายาจริยานังโหนตุสุขิตาโหนตุคุรุปัชฌายาจริยา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังสัพพะเทวะตานังโหนตุสุขิตาโหนตุสัพเพเทวา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลาย ขอให้เทวดาทั้งหลายมีความสุข อิทังสัพพะเปตานังโหนตุสุขิตาโหนตุสัพเพเปตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลาย ขอให้เปรตทั้งหลายมีความสุข อิทังสัพพะเปตาสัพพะสัตตานังสัพพะเวลีนังโหนตุสุขิตาโหนตุสัพเพเวลี ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายมีความสุข อิทังสัพพะสัตตานังโหนตุสุขิตาโหนตุสัพเพสัตตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลาย ขอให้สัตว์ทั้งหลายมีความสุข ความมุ่งหมายของการสวดบทพาหุงมหากา หรือพุทธชัยมงคลคาถา มีด้วยกันแปดบทต่างกันดังนี้ บทที่หนึ่ง สำหรับเอาชนะศัตรูหมู่มาก เช่นในการรบต่อสู้ ด้วยทานบารมี บทที่สอง สำหรับเอาชนะใจที่ใจคนที่กระด้าง กระเดื่อง หรือเป็นปฏิปักษ์ ด้วยขันติบารมี บทที่สาม สำหรับเอาชนะสัตว์ร้าย หรือคู่ต่อสู้ ด้วยเมตตาบารมี บทที่สี่ สำหรับเอาชนะโจร ด้วยการกระทำปาฏิหาริย์ บทที่ห้า สำหรับเอาชนะการแกล้ง ใส่ร้าย กล่าวโทษ หรือคดีความ ด้วยวิธีสงบระงับ บทที่หก สำหรับเอาชนะการโต้ตอบ ด้วยรู้นิสัย แล้วตรัสเทศนา บทที่เจ็ด สำหรับเอาชนะ เล่ห์เหลี่ยม กุศโลบาย ด้วยวิธีอันเป็นอุปเทศแห่งฤทธิ์ ก็คืออุปเทศแปลว่าดำเนินการวิธีการ ก็คือการดำเนินการโดยการใช้ฤทธิ์ บทที่แปด สำหรับเอาชนะทิฏฐิมานะของคน ด้วยวิธีเทศนาญาณ คือการเทศนาโดยการใช้ปัญญา บทสวดพระคาถาชินบัญชร สมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี วัดระฆังโฆสิตาราม นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ปุตตะกาโมละเพปุตตัง ธนากาโมละเพทนัง อัตถิกายเยกายะยายะเทวานังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะ ชยาสนาคตาพุทธาเชตวามารังสวาหนังจตุสัจจาสพังละสังเยปิวิงสุนลาสภา ตันหังกลาทโยพุทธาอัฏฐวีสตินายกาสัพเพปฏิตาไมหังมัตเกเตมุนิสลาสีเสปฏิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโลจเนสังโฆปฏิโตไมหังอุเลสัพพะคุณากโลหาทเยเมอนุรุทโธสาลีปุตโตจะทักขิเนโกนทัญโยปิติภาคัสมิงโมคคลาโนจะวามะเกทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอนันทลาคุโลกัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามะโสตะเกเกสันเตปิติภาคัสมิงสุริโยวะปะพังคโลนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคโว กุมาลกัสสโปเถโรมเหสีจิตตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิฐาสีคุณากโลปุโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทสีวลีเถลาปัญจอิเมชาตานาลาเตติลกามะมะเสสาสีติมหาเถลาวิชิตาชินะสาวกาเอเตสีติมหาเถลาชิตวันโตชิโนลสาชาวันตาสิลเตเชนะอังคามังเคสุสันติตาลาตนังปุลโตอาสิทักขิเนเมตตาสุตกังทัชคังจโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกังขันธาโมลาปริตัญจะอาตานาติยสุตกังอากาเสชะทนังอสิเสสาปกาลสันติตาชินานา นาวะละสังยุตตาสัตตาปกาลลังกตาวาตาปิตาทิสัญชาตาภาหิรัชตุปัทวาอาเสสาวนิยังยันตุอานันตาชินเตชะสาวัตโตเมสกิเจนะสัทธาสัมพุทธปัญชเลชินาปัญชลามาชัมหิวิหารันตังมหิทะเลสัทธาปาเลนตุมังสพเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวะมันโตสุกโตสุลโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธัมมานุภาเวนะชิตาลิสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตลายโยสัทธัมมานุภาวะปาลิโตจารามิชินะปัญชเลตี คาถาบูชาพระศรีวลีนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสีวลีจะมหาเถโรเทวตานะระปูชิโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสทาสีวลีจะมหาเถโรยักขะเทวาภิปูโตโสระโหปัจจยัง ยาทิมหิอหังวันทามิตังสทาสีวลีเถระคุณังเอตังโสติลาภังภวันตุเม สีวลีจะมหาเถโรเทวตานะระปูชิโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสทาสีวลีจะมหาเถโรยักขะเทวาภิปูโตโสระโห ปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสทาสีวลีเถระคุณังเอตังโสติลาภังภวันตุเม สีวลีจะมหาเถโรเทวตานะระปูชิโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสทาสีวลีจะมหาเถโรยักขะเทวาภิปูโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสทาสีวลีเถระคุณังเอตังโสถิลาภังภวันตุเม คาถาบูชาพระปัจเจกับพุทธเจ้าของหลวงพ่อปานวัดบางนมโค นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธมาอุนะโมพุทธายะวิระทะโยวิระโคเนยังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธัสสะมณิมามาพุทธัสสะสวโหม วิระทะโยวิระโคเนยังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธัสสะมณิมามาพุทธัสสะสวโหม วิระทะโยวิระโคเนยังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธัสสะมานิมามะพุทธัสสะสวโหม คาถาบูชาพ่อปู่ชีวกะโกมารภัจจ์ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 โอมนะโมชีวโกศิลสาอหังกรุณิโกสัพพสัตตานังโอสถาทิพามันตังประภาโสสุริยาจันทังโกมรพัจโจ ประกาเสสิวันทามิปันทิโตสุเมธโสอาโรคาสุมนาโหมิ โอมนะโมชีวโกศิลสาอหังกรุณิโกสัพพสัตตานังโอสถาทิพามันตังประภาโสสุริยาจันทังโกมรพัจโจประกาเสสิวันทามิปันทิโตสุเมธโสอาโรคาสุมนาโหมิ โอมนะโมชีวโกศิลสาอหังกรุณิโกสัพพสัตตานังโอสถาทิพามันตังประภาโสสุริยาจันทังโกมรพัจโจประกาเสสิวันทามิปันทิโตสุเมธโสอโลคาสุมนาโหมิ คาถาบูชาเจ้าแม่กวนอิม นะโมไต่ซือไต่ปุยคิวเข้าคิวหลังกวงไต่เลงกำกวงสืออิมพอสัก นะโมไต่ซือไต่ปุยคิวเข้าคิวหลังกวงไต่เลงกำกวงสืออิมพอสักนะโมไต่ซือไต่ปุยคิวเข้าคิวหลังกวงไต่เลงกำกวงสืออิมพอสัก สาธุ สาธุ สาธุ